สวัสดีครับทุกท่านวันนี้อยู่กับผมโฉบสกอร์ฟุตบอลอีกแล้วนะครับวันนี้นะฟุตบอลประจำวันที่ 14 มกราคม 2568 นั้นผมจะพาไปวิเคราะห์ฟุตบอลอังกฤษทั้งหมด 3 คู่ด้วยกันโดยเป็นฟุตบอลพรีเมียร์ลีกทั้งหมดนะโดยเริ่มต้นที่คู่แรกครับผมเป็นการปะทะกันระหว่างเบรนท์ฟอร์ดกับแมนเชสเตอร์ซิตี้คู่ถัดมาครับผมเป็นเชลซีเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของบอร์นมัธ FC และคู่สุดท้ายครับผมเป็นนอตติงแฮมฟอเรสต์ปะทะกับลิเวอร์พูลนะแต่ก่อนที่เราจะไปเข้าสู่ช่วงโฉบสกอร์วิเคราะห์ฟุตบอลนั้นผมขออนุญาตแนะนำกิจกรรมดีๆของทางโฉบสกอร์กับช่วงโฉบสกอร์แจกยับจับ <laughs> ก็เป็นกิจกรรมทายสกอร์ลุ้นรับเสื้อฟุตบอลฟรีวันละ 10 ตัวเลยนะส่วนเงื่อนไขการร่วมกิจกรรมนั้นไม่ยากเลยนะเพียงแค่ท่านกดถูกใจคลิปนี้กดติดตามช่องทีเด็ดบอลเต็งโดยโฉบสกอร์และสุดท้ายคือสำคัญที่สุดท่านต้องคอมเมนต์ผลสกอร์ฟุตบอลใต้คลิปนี้ตามโจทย์ที่ผมให้ไปในแต่ละวันนะแต่ต้องบอกเลยว่าคุณต้องมาคอมเมนต์ก่อนล่วงหน้าฟุตบอลคู่นั้นเตะ1ชั่วโมงนะครับตอบก่อนลุ้นก่อนตอบช้าก็ต่อคิวกันไปนะเน้นย้ำอีกทีนะครับผมสำหรับกิจกรรมนี้โฉบสกอร์ฟุตบอลแจกยับยับกับเสื้อฟุตบอลเกรด player วันละ10ตัวนะนั่นหมายความว่าท่านที่ตอบถูก10ท่านแรกจะได้รางวัลนี้ไปนะโดยผมบอกเลยว่าความพิเศษนั้นคือท่านสามารถเลือกเสื้อได้ไม่ว่าจะเป็นทีมไหนปีอะไรโฉบสกอร์จัดให้เน้นๆตามต้องการแน่นอนนะครับท่านสามารถติดตามผลผู้โชคดีได้ที่คอมเมนต์นะโดยจะมีทีมงานของโฉบสกอร์ฟุตบอลไปพูดคุยสอบถามเกี่ยวกับรายละเอียดการรับเสื้ออีกทีนะครับสำหรับท่านที่สงสัยว่าแล้ววันนี้จะให้ทายสกอร์คู่ไหนนั้นผมบอกได้เลยว่ารอติดตามกันท้ายคลิปนะครับงั้นมาเริ่มต้นกันที่คู่แรกครับผมเป็นการเปิดบ้านของเบรนท์ฟอร์ดต้อนรับการมาเยือนของแมนเชสเตอร์ซิตี้นะคู่นี้นั้นสถิติการพบกัน 6 แมตช์ล่าสุดเป็นแมนซิตี้ที่สามารถเอาชนะได้ 4 เกมและอีก 2 เกมเป็นชัยชนะของเบรนท์ฟอร์ดนะครับซึ่งถ้าหากเรามาดูกันในบ้านของเบรนท์ฟอร์ดแมตช์ล่าสุดที่พวกเขาต้อนรับการมาเยือนของแมนซิตี้นั้นเกมนั้นจบลงด้วยชัยชนะของผู้มาเยือนอย่างแมนเชสเตอร์ซิตี้ด้วยสกอร์1-3 นะส่วนถ้าหากมาดูกันที่แมตช์ล่าสุดแล้วเราก็เกิดขึ้นในบ้านของแมนเชสเตอร์ซิตี้ซึ่งเกมนั้นเบรนท์ฟอร์ดก็พ่ายแพ้ไปนะครับจบลงด้วยสกอร์2-1 นะมาโชว์กันต่อที่ลำดับตารางคะแนนในพรีเมียร์ลีกกันบ้างนะครับผมปัจจุบันนี้แมนเชสเตอร์ซิตี้ถือว่ารุนแรงมากจริงๆพวกเขาหล่นมาอยู่อันดับที่ 6 ของตารางนะโดยมีทางด้านนิวคาสเซิลที่เพิ่งแซงขึ้นไปในสัปดาห์ล่าสุดส่วนทางด้านเบรนท์ฟอร์ดนั้นปัจจุบันอยู่อันดับที่ 11 ของตารางนะครับผมโดยทั้งแมนเชสเตอร์ซิตี้และเบรนท์ฟอร์ดนั้นแข่งเท่ากันที่ 20 เกมโดยผลคะแนนนะของแมนเชสเตอร์ซิตี้มีอยู่ 34 แต้มส่วนเบรนท์ฟอร์ดนั้นมีอยู่ 27 แต้มแล้วเกมนี้ใครกดดันกว่าใครนะต้องมาดูกันสักนิดนึงด้านของแมนเชสเตอร์ซิตี้นั้นเขาคาดหวังว่าพวกเขาจะชนะแล้วกลับขึ้นไปติด top 4 อีกครั้งโดยมีคู่แข่งคือทางด้านของนิวคาสเซิลและเชลซีนะครับส่วนคนที่จ้องจะแซงอยู่จากตอนข้างล่างไม่ว่าจะเป็นบอร์นมัธแอสตันวิลล่าซึ่งทางด้านบอร์นมัธเนี่ยต้องบุกไปเยือนเชลซีนะครับเพราะฉะนั้นน่าจะไม่ได้แซงแมนเชสเตอร์ซิตี้ได้ง่ายๆส่วนทางด้านของแอสตันวิลล่าก็ต้องไปเจอกับบอลเปลี่ยนโค้ชของเอเวอร์ตันที่ได้เดวิดมอยเข้ามาคุมเพราะฉะนั้นเกมนี้ผมมองว่าตอนข้างล่างไม่ค่อยน่าเป็นห่วงสักเท่าไหร่นักเพราะฉะนั้นเกมนี้แมนเชสเตอร์ซิตี้น่าจะโฟกัสกับทีมได้พอสมควรนะครับส่วนทางด้านเบรนท์ฟอร์ดนั้นถ้าหากเขาพ่ายแพ้เกมนี้จะมีเพียงแค่ท็อตแนมฮอตสเปอร์เท่านั้นที่จะสามารถแซงพวกเขาได้แต่ก็ต้องสามารถเอาชนะอาร์เซนอลได้เช่นกันสำหรับท็อตแนมฮอตสเปอร์เพราะฉะนั้นนี่คงไม่ใช่งานง่ายแน่ๆนะครับสำหรับสเปอร์ส่วนตอนข้างบนนั้นหากเบรนท์ฟอร์ดสามารถเอาชนะเกมนี้ได้พวกเขาน่าจะได้ขยับขึ้นไปอยู่ถึงอันดับที่ 9 เลยก็ว่าได้นะเรียกได้ว่าต่อให้แพ้ก็ไม่ได้เสียหายมากนักสักเท่าไหร่เพราะฉะนั้นผมเลยมองว่าเบรนท์ฟอร์ดไม่ได้มีแรงกดดันมากในเกมนี้นะงั้นมาดูกันที่ 6 แมตช์ล่าสุดของทั้ง2ทีมนะครับผมทางด้านของแมนเชสเตอร์ซิตี้นั้นพวกเขาสามารถเอาชนะได้ 2 เกมล่าสุดแต่ก่อนหน้านั้นพวกเขาเสมอ 2 และแพ้ไป 2 นะส่วนทางด้านเบรนท์ฟอร์ดนั้นพวกเขาชนะ 2 เกมแพ้ 3 เกมและเสมอไปอีก 1 เกมนะครับงั้นเรามาโฉบกันต่อที่ความพร้อมของผู้เล่นทั้ง2ทีมกันบ้างนะครับโดยเริ่มต้นที่เจ้าบ้านเบรนท์ฟอร์ดโดยในเกมนี้เบรนท์ฟอร์ดจะมีนักเตะบาดเจ็บทั้งหมด 8 คนด้วยกันเรียกได้ว่าทั้ง 8 คนนี้หายไม่ทันแน่ๆสำหรับเกมนี้นะครับซึ่ง 8 คนนี้นั้นก็ยังเป็นผู้เล่นที่มีอาการบาดเจ็บชุดเดิมนะครับผมไม่มีใครอัปเดตเพิ่มเติมเข้ามาในนี้แล้วก็ไม่มีใครอัปเดตว่าจะหายออกจากจุดนี้นะครับส่วนทางด้านของแมนเชสเตอร์ซิตี้นั้นมีนักเตะบาดเจ็บทั้งหมด 4 คนด้วยกันนะไล่ไปตั้งแต่โรดี้ออสการ์บ๊อบลูเบนดิอาร์ตและจอห์นสโตนนะเพราะฉะนั้นเกมนี้ดูความพร้อมแล้วนั้นทางด้านแมนซิตี้น่าจะมีความพร้อมมากกว่านะครับมาโชว์กันต่อที่จำนวนช็อต per game กันบ้างนะโดยทางด้านเบรนท์ฟอร์ดเจ้าบ้านนั้นพวกเขามีช็อต per game อยู่ที่ 10.7 ส่วน goal per game นั้นสูงถึง 1.9 เลยก็ว่าได้นะเรียกได้ว่า conversion rate ของทางด้านเบรนท์ฟอร์ดนั้นค่อนข้างโดดเด่นมากๆมีอยู่ถึง 17% ด้วยกันนี่หมายความว่าความร้อนแรงของคู่หน้าอย่างวิสซ่าและเอมบูโมมีความคมค่อนข้างสูงนะสำหรับฤดูกาลนี้ส่วนทางด้านของแมนเชสเตอร์ซิตี้นั้นจำนวนช็อต per game ของพวกเขาอยู่ที่ 17.2 แต่ goal per game กลับน้อยกว่าทางด้านเบรนท์ฟอร์ดนะครับผมซึ่งมีอยู่ที่ 1.8 จึงทำให้ conversion rate ที่คำนวณมาจากโอกาสการยิงแล้วนั้นมีเพียงแค่ 10% เท่านั้น พอเห็นอย่างนี้แล้วเราจะเห็นได้เลยว่าไม่แปลกใจเลยที่แมนเชสเตอร์ซิตี้ช่วงหลังมานี้ พวกเขาจะฟอร์ม drop ลงไปนะ งั้นเรามาโฉบวิเคราะห์เกมคู่นี้กันเลยละกันสำหรับแมนเชสเตอร์ซิตี้นั้นพวกเขากลับมาเอาชนะได้ 3 เกมติดต่อกันแล้ว เรียกได้ว่าความมั่นใจค่อยๆกลับขึ้นมาเรื่อยๆ ไล่จากการยิงประตูก็น่าจะเห็นได้นะครับผมซึ่งใน 3 เกมที่เพิ่งผ่านมานั้น พวกเขาสามารถเอาชนะเลสเตอร์ซิตี้0-2 ชนะเวสต์แฮม4-1 และล่าสุดนั้นชนะทางด้านของซัลฟอร์ดซิตี้ถึง8-0 เลยนะ ส่วนทางด้านเบรนท์ฟอร์ดนั้นล่าสุดเขาเพิ่งแพ้ทางด้านของพีมัตไป0-1 เรียกได้ว่าตกรอบคาบ้านไปแบบงงๆนะครับผมซึ่งก่อนหน้านี้นั้นเบรนท์ฟอร์ดเพิ่งฟอร์มแรงถล่มเซาท์แฮมป์ตันไปถึง0-5 แต่ก็ต้องมาสะดุดลงในแมตช์ล่าสุด เพราะฉะนั้นในเกมนี้ผมมองว่าน่าจะจบลงที่สกอร์สูงนะ โดยทั้งคู่นั้นเป็นทีมที่เล่นบอลบุกอันตรายทั้งคู่ งั้นผมขออนุญาตโฉบสกอร์ไปที่เบรนท์ฟอร์ด 2 แมนเชสเตอร์ซิตี้ 3 นะครับผมขอเชื่อใจเรือใบอีกครั้งนะ คู่ถัดมาครับผมเป็นเชลซีเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของบอร์นมัธโดยสถิติ 6 แมตช์ล่าสุดที่ทั้งคู่นี้พบกันเป็นทางด้านเชลซีที่ทำได้ดีกว่า โดยเชลซีนั้นสามารถเอาชนะได้ 5 เกมเสมอไป 1 เกมนะครับ เรียกได้ว่าทางด้านบอร์นมัธนั้นยังไม่เคยเอาชนะเชลซีได้เลย ซึ่งเกมล่าสุดที่พวกเขาพบกันในบ้านของเชลซีนั้นจบลงด้วยชัยชนะของเชลซีที่2-1 แต่ถ้าหากเรามองขึ้นไปดูที่จำนวนประตูที่พวกเขาทั้ง2ทีมทำได้ใน 6 แมตช์ล่าสุดนั้นจะเห็นได้ว่าฝั่งของเชลซีนั้นทำได้ดีกว่าที่ 10 ประตู แต่สิ่งที่ผมมองว่าน่าสนใจนั่นคือจำนวนใบเหลืองของเชลซีที่มีมากกว่าทางด้านของบอร์นมัธนะ เพราะฉะนั้นเกมนี้อาจไม่ง่ายสำหรับเชลซีนะครับ มาโชว์กันต่อที่ลำดับตารางคะแนนกันบ้างนะ โดยปัจจุบันนี้เชลซีอยู่อันดับที่ 4 นะครับผมมีอยู่ 36 แต้ม ส่วนทางด้านบอร์นมัธนั้นพวกเขาอยู่อันดับที่ 7 มีอยู่ 33 แต้ม เรียกได้ว่าเกมนี้ไม่ต่างจากเกม 6 แต้มนะ เพราะฉะนั้นหากบอร์นมัธสามารถเอาชนะเชลซีได้ พวกเขาก็จะมีแต้มเท่ากับเชลซีทันทีนะครับ โดยถ้าหากเรามาดูกันที่ 6 แมตช์ล่าสุดเราจะเห็นได้เลยว่าฟอร์มของบอร์นมัธช่วงนี้นั้นดูดีมากๆ พวกเขาชนะ 3 เสมอ 3 ไม่แพ้ใครเลยใน 6 แมตช์ล่าสุดนะ ส่วนทางด้านเชลซีนั้นฟอร์มช่วงหลังนี้ค่อนข้าง drop นะหลังจากที่พวกเขาชนะติดต่อกันมา 2 แมตช์อีก 4 แมตช์ล่าสุดพวกเขาก็ยังไม่สามารถเก็บชัยชนะได้เลยโดยเสมอไป 2 และแพ้ไป 2 นะครับ ซึ่งถ้าเรามองกันไปที่แรงกดดันของทั้ง 2 ทีมนั้น ผมคิดว่าทางด้านของบอร์นมัธน่าจะมีเยอะกว่า 1 คือพวกเขาบุกไปเยือนเชลซีนะ และ 2 คือมีทางด้านของแอสตันวิลล่ารวมถึงฟูแล่มที่จ้องจะแซงพวกเขาอยู่นะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นหากมองกันไปที่เชลซีแล้วก็ ก็จะมีทางด้านของนิวคาสเซิลและแมนเชสเตอร์ซิตี้ที่รอจะแซงอยู่แต่ถึงแม้ว่าเชลซีจะสามารถเอาชนะเกมนี้ได้พวกเขาก็ยังไม่สามารถแซงทางด้านของนอตติงแฮมฟอเรสต์ได้นะมาโชว์กันต่อที่ความพร้อมของผู้เล่นทั้งสองทีมกันบ้างนะครับผมโดยทางด้านฝั่งของเชลซีนั้นมีทางด้านของมิไคโรมูดิกที่ติดโทษแบนไม่สามารถลงเล่นได้ในเกมนี้และมีทางด้านของมาดูเอเก้ที่ยังต้องตรวจเช็คความฟิตก่อนเกมว่าจะสามารถลงเล่นได้หรือไม่ส่วนทางด้าน3คนด้านบนนั้นยังคงต้องพักรักษาตัวกันต่อไปไม่ว่าจะเป็นทางด้านของบาเดชิลโฟฟาน่าหรือแม้กระทั่งดิวเบอรี่ฮอลนะครับผมเพราะฉะนั้นหากนับรวมแล้วคร่าวๆในเกมนี้ทางด้านเชลซีจะขาดนักเตะทั้งหมด5คนโดยประมาณนะส่วนทางด้านของบอร์นมัธนั้นผมบอกได้เลยว่าตัวเจ็บเพียบจริงๆนะไล่ไปตั้งแต่อเล็กซ์สกอตหลุยส์ซินเนสเตล่าจูเลียนอาราโฮมาโกสเซเนซีมาคัตทาวเนียอดัมสมิธเอเวอร์นิสันรวมไปถึงเอเนสอูนาวนะครับผมโอ้โหเห็นแบบนี้แล้วนั้นตัวเจ็บเพียบเลยนะโดยตัวที่ผมมองว่ามีความสำคัญมากๆนั่นคือทางด้านของมาคัสทาวเนียที่เกมนี้เขาจะลงเล่นไม่ได้นะครับเท่านั้นยังไม่พอนะพวกเขาจะมีปัญหาเกี่ยวกับแดนหน้าไม่ว่าจะเป็นอีวานเนลสันรวมไปถึงอูนาวที่บาดเจ็บไปไม่สามารถลงเล่นได้ในเกมนี้เพราะฉะนั้นตัวเลือกในแนวรุกของบอร์นมัธจึงเหลือแค่เซเมนโยเพียงแค่คนเดียวเท่านั้นมาโชว์กันต่อที่จำนวนช็อต per game กันบ้างนะโดยทางด้านเชลซีนั้นพวกเขามีช็อต per game อยู่ที่ 15.8 ส่วน goal per game นั้นอยู่ที่2ถ้วนนะครับผมส่วนทางด้านของบอร์นมัธพวกเขามีช็อต per game อยู่ที่ 16.7 ส่วน goal per game นั้นอยู่ที่ 1.5 เรียกได้ว่าโอกาสยิงของบอร์นมัธมากกว่าเชลซีอีกนะแต่ถ้าหากเทียบความคมแล้วนั้นยังคงเป็นเชลซีที่ทำได้ดีกว่าจึงไม่แปลกใจเลยว่า conversion rate ของทั้งสองทีมนั้นจะห่างกันที่ 3% นะครับงั้นมาโชว์วิเคราะห์เกมนี้กันเลยละกันนะผมมองว่าทางด้านบอร์นมัธกำลังประสบปัญหาผู้เล่นแนวรุกเพราะฉะนั้นนี่จึงไม่ใช่งานยากสำหรับเชลซีสักเท่าไหร่ที่จะหยุดทางด้านบอร์นมัธจากเกมรุกของพวกเขาเพราะฉะนั้นเกมนี้บวกกับความได้เล่นในบ้านของเชลซีผมจึงขออนุญาตโฉบสกอร์ไปที่เชลซี2บอร์นมัธ1นะครับมาโชว์กันต่อที่คู่สุดท้ายครับผมเป็นศึกระหว่างนอตติงแฮมฟอเรสต์เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของลิเวอร์พูลนะโดยคู่นี้สถิติการพบกัน6แมตช์ล่าสุดเป็นชัยชนะของลิเวอร์พูลแล้ว4ส่วนทางด้านนอตติงแฮมฟอเรสต์นั้นสามารถเอาชนะได้2ครั้งนะครับซึ่งถ้าหากใครยังพอจำกันได้นะครับผมการพ่ายแพ้ครั้งเดียว1เดียวของลิเวอร์พูลในฤดูกาลนี้นั้นพวกเขาพ่ายแพ้กับนอตติงแฮมฟอเรสต์แถมเป็นการแพ้คาบ้านด้วยนะเรียกได้ว่าแมตช์นี้จึงค่อนข้างดุเดือดแน่ๆว่าลิเวอร์พูลจะสามารถล้างตาทางด้านนอตติงแฮมฟอเรสต์ได้หรือไม่มาโชว์กันต่อที่ลำดับตารางคะแนนนะเรียกได้ว่านอตติงแฮมฟอเรสต์ฤดูกาลนี้ค่อนข้างร้อนแรงนะปัจจุบันนี้พวกเขาอยู่อันดับ3ของลีกแข่งไป 20 นัดสามารถเก็บได้มากถึง 40 แต้มนะครับผมซึ่งทางด้านของนูโน่นั้นเพิ่งได้รับกระบอกเหลืองผู้จัดการยอดเยี่ยมไปเมื่อเดือนที่แล้ว ซึ่งนั่นไม่แปลกใจเลยนะครับผมเนื่องจาก 6 แมตช์ล่าสุดของ Nottingham Forest นั้นพวกเขาชนะรวดไม่มีแพ้เลยนะ ส่วนทางด้านลิเวอร์พูลนั้นเตะน้อยกว่าทุกทีมนะครับผมเพิ่งแข่งไป 19 เกมเท่านั้น แต่สามารถเก็บแต้มได้มากถึง 46 แต้ม โดย 6 แมตช์ล่าสุดของลิเวอร์พูลในลีกนั้นพวกเขาชนะ 3 และเสมอ 3 นะครับ และอย่างที่ผมเคยวิเคราะห์บอกไปนะครับผมว่าลิเวอร์พูลในฤดูกาลนี้พวกเขามีเกมรับที่ค่อนข้างแข็งแกร่งนะ ซึ่งณปัจจุบันนี้ถึงแม้ว่าจะโดนทางด้านอาร์เซนอลแซงขึ้นไปเป็นทีมที่เสียประตูน้อยที่สุดก็ตาม แต่ลิเวอร์พูลเองพวกเขาก็เสียประตูเพียงแค่ 19 ลูกเท่านั้น แต่ถ้าหากเรามองดูดีๆ จะเห็นได้เลยว่าทางด้าน Nottingham Forest ก็ทำได้แบบเดียวกันนะ พวกเขาเสียประตูในฤดูกาลนี้ไปเพียงแค่ 19 ประตูเท่านั้น เพราะฉะนั้นทางด้านของ Nottingham Forest ก็ไม่ธรรมดาเช่นกันสำหรับเกมรับนะ มาโชว์กันต่อที่ความพร้อมของผู้เล่นทั้งสองทีมนะครับผมบอกได้เลยว่าความพร้อมของทั้งสองทีมนี้ค่อนข้างมีพอสมควร โดยทั้งคู่นั้นมีผู้เล่นบาดเจ็บกันไปฝั่งละ 1 คนนะครับผมโดยทางด้านของ Nottingham Forest เป็นทางด้านของซังกาเร่ส่วนทางด้านของลิเวอร์พูลนั้นเป็นทางด้านของโจโกเมสนะ เพราะฉะนั้นเกมนี้ทั้งคู่ใส่เต็มกันได้เต็มที่นะครับ งั้นมาโชว์กันต่ออย่างรวดเร็วที่สถิติ shot per game นะครับ โดยทางด้านของ Nottingham Forest นั้นมีอยู่ 12.9 ส่วน goal per game นั้นอยู่ที่ 1.5 นะครับผมข้ามมาดูทางด้านฝั่งของลิเวอร์พูล shot per game ของพวกเขามากกว่าที่ 16.6 ส่วน goal per game ก็มากกว่าเช่นกันที่ 2.5 เพราะฉะนั้น conversion rate ทางด้านลิเวอร์พูลจึงดูดีกว่านะ โดยมีมากกว่าถึง 3% นะครับ งั้นเรามาโชว์วิเคราะห์เกมนี้กันนะครับสำหรับผมเองมองว่าคู่นี้น่าจะสู้กันอย่างดุเดือดนะ แต่ถ้าหากมองกันไปที่สกอร์แล้วนั้น ผมจึงขออนุญาตอ้างอิงไปที่ 3 แมตช์ล่าสุดที่พวกเขาพบกันในบ้านของ Nottingham Forest ซึ่งทั้ง 3 เกมนั้นจบลงด้วยผลสกอร์ 1-0 ทั้งหมดนะครับ เรียกได้ว่าทางด้านของลิเวอร์พูลชนะได้ 2 เกม Nottingham Forest ชนะได้ 1 เกม แต่ก็ไม่มีเกมไหนที่ยิงกันได้เยอะเลยนะสำหรับเกมในบ้านของ Nottingham Forest เพราะฉะนั้นเกมนี้ถ้าหากมองโดยรวมแล้วผมมองว่าทางด้านของลิเวอร์พูลมีความได้เปรียบในเรื่องของการหมุนเวียนผู้เล่นจากแมตช์ล่าสุด ซึ่งถ้าหากมามองกันที่ Nottingham Forest แล้วนั้นเขาแทบจะใส่สุดเลยนะอ้อและถ้าหากใครยังไม่รู้นะครับผมตอนนี้ทางด้านของเจมส์วอร์ดเพาย้ายมาร่วมทีมกับ Nottingham Forest แบบยืมตัวแล้วเรียบร้อย เพราะฉะนั้นอาวุธหนักของ Nottingham Forest จึงมีเพิ่มขึ้นอีกในเรื่องของลูกฟรีคิก เพราะฉะนั้นเกมนี้ผมเลยมองว่าไม่ใช่งานง่ายแน่ๆสำหรับลิเวอร์พูลแต่ส่วนตัวก็ยังมีความเชื่อว่าทีมของลิเวอร์พูลนั้นยังดูดีกว่าทางด้านของนูโน่บวกกับอาถรรพ์บ้องเหลืองที่นูโน่ได้ไป ผมเลยขออนุญาตโฉบสกอร์ไปที่ ลิเวอร์พูลบุกมาชนะไปได้ด้วยสกอร์0-1นะครับและนี่ก็คือทั้งหมดของการวิเคราะห์ฟุตบอลประจำวันนี้นะครับผมงั้นมาพูดกันต่อถึงกิจกรรมแจกเสื้อฟุตบอลกันหน่อยละกันโดยคู่ที่ผมจะเลือกให้พี่น้องชาวโฉบสกอร์ได้ทายผลสกอร์การแข่งขันนั่นคือศึกระหว่าง Nottingham Forest เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของลิเวอร์พูลนะอย่าลืมนะครับว่ากติกาของเราต้องมาคอมเมนต์ทายผลก่อนคู่นี้ลงเตะ1ชั่วโมงนะใครมาตอบที่หลังหรือทายแต่ผู้ชนะโดยไม่ยอมบอกสกอร์ผมจะถือว่าผิดกติกาทันทีนะครับงั้นเรากลับมาโฉบสรุปทีเด็ดที่ผมให้ไปประจำวันนี้กันสักหน่อยละกันโดยเริ่มต้นที่คู่แรกนั้นระหว่างเบรนท์ฟอร์ดกับแมนเชสเตอร์ซิตี้คู่นี้ผมให้แมนซิตี้ชนะไปด้วยสกอร์2-3คู่ถัดมาเชลซีปะทะกับบอร์นมัธ AFC คู่นี้ผมให้เชลซีชนะในบ้าน2-1นะครับและคู่สุดท้ายนั้นเป็นศึกระหว่างนอตติงแฮมฟอเรสต์ปะทะกับลิเวอร์พูลคู่นี้ผมยังเชื่อว่าลิเวอร์พูลเป็นทีมที่ดีกว่านะเพราะฉะนั้นลิเวอร์พูลจะสามารถบุกมาชนะไปด้วยสกอร์0-1นะครับสุดท้ายนี้นะครับโฉบสกอร์ก็อยากให้ทุกท่านควยอีกเช่นเคยคิดวิเคราะห์แยกแยะกันให้ถี่ถ้วนผมเชื่อว่าหากท่านเข้ามาฟังโฉบสกอร์แล้วสิ่งหนึ่งที่ท่านจะได้ไปแน่ๆนั่นก็คือเรื่องของสถิติเชิงลึกซึ่งท่านจะเชื่อหรือไม่เชื่อสำหรับผมนั้นผมบอกอีกครั้งว่าเปิดรับความคิดเห็นแตกต่างเสมอทุกท่านสามารถคอมเมนต์ติชมหรือพูดคุยกันได้ตลอดเวลาและหากคลิปนี้ช่วยทำให้วันแย่ๆของคุณกลายเป็นวันที่ดีได้ก็อย่าลืมกดไลค์กดกระดิ่งกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้โฉบสกอร์ฟุตบอลกันด้วยนะครับ